เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดแห่งวงการนางงามที่ต้องบอกเลยนะคะว่าชาวเน็ตรวมถึงแฟนนางงามต่างจับตามองถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนี้กันอย่างต่อเนื่องจากกรณีนะคะเวทีการประกวด MissGrandInternational สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้มีการประกาศปลดฟ้าผ่านะคะฝั่งทางด้านของแคมโบเดียจากการเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่าทางด้านฝั่งองค์กรเจ้าภาพเนี่ยคุณผู้ชมไม่สามารถนะคะปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาข้อตกลงค่ะของการเป็นเจ้าภาพได้ซึ่งงานนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนนางงามอยู่ไม่น้อยและก็เกิดกระแสดราม่าตามมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดปัญหาระหว่างสองประเทศขึ้นมาในทันทีคุณผู้ชมคะและเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับเวทีนางงามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะก็มีแฟนนางงามของทั้งสองประเทศค่ะรวมถึงนางงามเองนะคะต่างมีการออกมาฉาเดือดกันสนั่นโซเชียลซึ่งต้องบอกเลยว่าดูเดือดเป็นอย่างมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะจากกรณีเกิดกระแสดราม่าเกี่ยวกับเวทีการประกวด MissGrandInternational สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านฝั่งของเต๋าทีวีพูเองคุณผู้ชมคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศค่ะซึ่งก็มีการถามนะคะว่าแล้วอย่างนี้จะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศไหมด้านของเต๋าทีวีพูก็บอกนะคะว่ามีสิทธิ์เพราะตรงนั้นเขาอ่อนไหวนะคะเราต้องยอมรับว่าตรงนั้นเขาอ่อนไหวเราก็อ่อนไหวกับเขามาตั้งหลายปีแล้วมันมีเรื่องลากยาวกันมา สาม สี่ ห้า ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราด่าเขาเขาด่าเราเราบอกว่าเขาก๊อปเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ก๊อปเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่จะจัดนางงามได้เราจะต้องไม่ไปประเทศที่เขากำลังมีปัญหากับเราล่าสุดก็บอกไม่เผาผีกันแล้วแต่ยังไงมันก็ต้องรีเสิร์ชนะคะต้องมานั่งคุยกันแต่ว่ามานั่งคุยกันเนี่ยเราต้องคุยแบบกับรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเขานะคะแล้วตอนนี้เนี่ยจัดที่ประเทศไทยเนี่ยดีแล้วดีกว่านะคะจะหยิบจะใช้อะไรมันง่ายหมดแล้วอยากได้อะไรเนี่ยมันก็ดังเนรมิตนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของเต๋าทีวีพูได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะพูดถึงดราม่าเกี่ยวกับเวทีการประกวดนางงาม MissGrandInternational สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่างานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตรวมถึงแฟนนางงามนะคะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งบางคนเองก็บอกนะคะว่าเป็นเรื่องยากเพราะเขมรเนี่ยปลูกฝังเยาวชนให้จงเกลียดจงชังประเทศไทยอยู่แล้วนะคะทำนองเดียวกับประเทศลาวดังนั้นความมีอคติต่อไทยจึงมีมานานแล้วปกติมีมานานแล้วค่ะเขาเคลมชุดไทยนะคะเคลมกระทั่งวัฒนธรรมทุกอย่างละเอียดอ่อนเท่ากับความรู้น้อยนะคะ ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเหมือนกัน ทั้งบอกนะคะว่าเขมรมันต้องการสงครามซึ่งเราต้องจัดให้พูดถึงได้แล้วเหรอพี่เต๋านะคะ คนเขมรเขาอ่อนไหวแต่รัฐบาลไทยเราอ่อนแอ เขมรเขาปล่อยคลิป ไอ โอ เอ ไอ นะคะโจมตีใส่ร้ายไทยต่างๆนานามาโดยตลอด แต่รัฐบาลไทยเนี่ยเงียบไม่ทำอะไรเลยแถมไปคบกับเขมรอีกนะ แบบนี้เขาเรียกว่าโง่และโง่มากๆ อีกทั้งยังบอกด้วยนะคะว่าเป็นก็เป็นสิปัญหากับเขมรนะคะ หรือไทยขาดเขมรไม่ไม่มีเขมรไทยจะอดตายหรอ ตัดสัมพันธ์ไปเลยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับเวทีการประกวดนางงามในครั้งนี้ จะจบลงยังไงหรือว่าจะมีดราม่าใหม่ผุดขึ้นมาไหม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ